ในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสเอาไว้อยู่หลายประการด้วยกัน การที่จะทำให้เรานั้นเป็นคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยกันมีความสุขความเจริญ หรืออาจจะเป็นไปเพื่อสุคติโลกสวรรค์เป็นคู่บุพเพสันนิวาส ซึ่งหลายๆท่านเองก็ปรารถนาอยากจะเป็นแบบนี้พระพุทธเจ้าท่านตรัสในเรื่องของการใช้ชีวิตคู่นั้น อย่างเช่นในเรื่องของการทำหน้าที่ซึ่งกันและกัน ทั้งสามีและภรรยานั้นก็ต้องรู้จักหน้าที่ของตัวเอง อย่างหน้าที่ของสามีนั้นก็มีอยู่ด้วยกันห้าประการที่เราผู้เป็นสามีจะต้องทำให้กับภรรยา นั่นก็คือ หนึ่ง รู้จักยกย่องภรรยาข้อที่สองก็คือไม่ดูหมิ่นภรรยา ข้อที่สามก็คือการไม่นอกใจภรรยา ข้อที่สี่ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้กับภรรยา และข้อที่ห้าก็คือการให้เครื่องประดับแก่ภรรยา นี่คือหน้าที่ของสามี ถ้าเราอยากจะเป็นคู่ชีวิตที่ดี เราก็ต้องทำหน้าที่ของสามีให้ดี ทำหน้าที่ของสามีให้สมบูรณ์ส่วนหน้าที่ของภรรยาก็มีอยู่ด้วยกันห้าประการ ก็คือ หนึ่ง จัดแจงการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียง สาม ไม่ประพฤตินอกใจสามี สี่ ตามรักษาทรัพย์ และข้อที่ห้าก็คือขยันขันแข็งในการงานทั้งปวง นี่คือหน้าที่ของภรรยาที่ภรรยาจะต้องทำให้สมบูรณ์แบบเมื่อสามีต่างรู้จักหน้าที่ของตัวเอง และภรรยาต่างก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองแล้ว การใช้ชีวิตคู่มันก็จะมีความสุข มันก็จะมีความเจริญได้ และยิ่งถ้าทั้งสามีและภรรยานั้นละกรรมกิเลสได้ ก็จะทำให้ชีวิตนั้นมีความสุขมากกว่าเดิมอีก ซึ่งกรรมกิเลสนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้สี่ประการด้วยกัน กรรมกิเลสข้อแรกก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือไม่ฆ่าผู้อื่น ไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียนผู้อื่น กรรมกิเลสข้อที่สองก็คือการไม่เอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ด้วยอาการแห่งขโมย จะเอาแต่ของที่คนอื่นเขาให้ ไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่ในป่าก็ตาม ถ้าเขาไม่เต็มใจให้ เขาไม่ได้ยกให้ ก็จะไม่เอากรรมกิเลสข้อที่สามก็คือทั้งสามีและภรรยานั้นไม่ประพฤติผิดในกาม แม้แต่ความคิดการพูดหรือการกระทำก็ตาม และกรรมกิเลสข้อที่สี่ก็คือทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นคู่ที่ไม่พูดเท็จหรือไม่พูดโกหก เมื่อทั้งสามีและภรรยาไม่พูดโกหกแล้ว การที่จะพูดส่อเสียดหรือการพูดยุยงให้คนแตกกัน การจะพูดคำหยาบหรือการพูดเพ้อเจ้อมันก็จะลดลงไปด้วยเพราะถ้าหากสามีและภรรยาเป็นคนที่ชอบพูดเท็จชอบพูดโกหกมันก็จะนำพาไปสู่การพูดส่อเสียดการพูดยุให้คนแตกกันหรือการพูดคำหยาบและการพูดเพ้อเจ้อด้วยซึ่งถ้าสามีและภรรยานั้นละกรรมกิเลสทั้งสี่ประการนี้ได้ก็จะเป็นผู้ที่ทำมหาทานคือเป็นการให้ทานหรือเป็นการไม่ผูกเวรไม่ผูกพยาบาทกับผู้อื่นด้วยก็จะทำให้ทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นคู่ที่มีอายุยืนเป็นคู่ที่สามารถรักษาโภคทรัพย์ได้และเป็นผู้ที่ไม่มีศัตรูเป็นคู่ที่ไม่ถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริงถ้าละกรรมกิเลสทั้งสี่ประการนี้ได้และยิ่งถ้าทั้งคู่นั้นไม่ทำกรรมอันเป็นบาปอีกสี่ประการก็คือ หนึ่ง ไม่ลำเอียงเพราะรัก สอง ไม่ลำเอียงเพราะเกลียด สาม ไม่ลำเอียงเพราะโง่เขลาและ สี่ ไม่ลำเอียงเพราะกลัวถ้าสามีและภรรยานั้นเป็นผู้ที่ละกรรมอันเป็นบาปอีกสี่ประการนี้ได้อีกชีวิตก็ยิ่งจะมีความสุขขึ้นไปอีกยิ่งถ้าทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นคู่ที่ไม่เดินเข้าสู่ทางเสื่อมก็จะสามารถทำให้รักษาทรัพย์ทำให้ไม่เสื่อมทรัพย์ได้ซึ่งทางเสื่อมนั้นพระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่หกประการก็คือ หนึ่ง ไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สอง ไม่เที่ยวกลางคืน สาม ไม่ไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา สี่ ไม่เล่นการพนัน ห้า ไม่คบมิตรชั่วและ หก ไม่เกียจคร้านทางเสื่อมทั้งหกประการนี้ถ้าสามีและภรรยานั้นเป็นผู้ที่เดินเข้าหาก็จะเป็นหนทางเสื่อมโภคทรัพย์แต่ถ้าทั้งสามีและภรรยานั้นเป็นคู่ที่ไม่เดินเข้าสู่ทางเสื่อมทั้งหกทางนี้ก็จะเป็นเหตุให้ไม่เสื่อมทรัพย์ก็จะเป็นคู่ที่สามารถรักษาทรัพย์ไว้ได้และยิ่งถ้าทั้งคู่นั้นรู้จักการเกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกันเหมือนกับตอนรักกันใหม่ๆการใช้ชีวิตคู่ก็จะยิ่งมีความสุข